สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมดูคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาชมสวนป่า ถือเป็นการอัปเดตป่าที่ผมปลูกเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 วันนี้วันที่ถ่ายคลิปคือวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ก็ผ่านมาได้ 1 ปีกับ 4 เดือน แถมวันอีกนิดๆหน่อยๆ ในคลิปก่อนนั้นผมก็พาชม สวนป่าในส่วนที่ไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนว แต่ว่าในล็อกนี้เป็นการปลูกแบบเป็นแถว โดยผมวางผังไว้ที่2 คูณ 2 เมตร แต่ว่าก็ยังมี บางแถวผมยังปลูกต้นไม้ไม่เต็มจำนวน อย่างแถวนี้ แถวนี้ก็จะ ต้นหนึ่งแล้วก็เว้นไปห่างเหลือห่างอยู่ 4 เมตร ที่เป็นช่องว่างนี้ที่ผมรออยู่ก็คือเป็นการรอพันธุ์กล้าไม้ เนื่องจากว่า ต้องการจะได้พันธุ์ไม้แปลกๆเอามาปลูก แล้วก็บางส่วน คิดไว้ว่าจะเอาไผ่มาปลูก ภายหลังจากที่ไม้ป่ามีอายุได้สักประมาณ 4-5 ปี เพราะว่าไผ่ที่ผมจะเอามาปลูกนั้นคือไผ่ซางหม่น ไผ่สร้างไพร ผมก็ปลูกไว้อยู่ในสวนผมในสวนที่เป็นสวนผสมนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้ขยายพันธุ์มาปลูกในภายหลัง อย่างแถวนี้ก็ปลูกเต็มจำนวนแล้ว มี พันไม้อยู่ 3 ชนิดอยู่ในแถวนี้ อันนี้คือยางเหียง ถัดไปเป็นยางนา แล้วก็ถัดไปนู่นเป็นตะเคียนทอง ถัดไปอีกเป็นยางนา คือแถวนี้จะมียางนาเยอะกว่า ถือว่าเป็นแถวของยางนา ยางนาเป็นพระเอก เอายางเหียงแล้วก็ตะเคียนทองมาแทรก มาแถวนี้ แถวนี้ก็จะเป็นพะยอม แล้วก็เป็น ว่าง ถัดไปเป็นยางนา แล้วก็ถัดไปเป็นยูคาลิปตัส ถัดไปนู่นก็เป็นพะยอม แล้วก็ว่าง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สลับกันไป ส่วนมาแถวนี้ แถวนี้มี ยางนาตะเคียนทอง ต้นรัง ตะเคียนทองยางนา คือแถวนี้จะเป็นตะเคียนทองเป็นหลัก สลับด้วยยางนาแล้วก็ ต้นรัง อันนี้ต้นรัง ผมเพิ่งเอามาปลูก เมื่อก่อนปลูกยางเหียงพอดียางเหียงมันตายไป ก็เลย หากล้าพันธุ์ยางเหียงมาไม่ได้ก็เอา ต้นรังมาปลูกมันก็เป็นไม้ในวงเดียวกันคือไม้วงยางนา ทีนี้ มีพี่น้องที่เคยมาเยี่ยมชมสวนเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องปลูกไม้ยูคาลิปตัสด้วย <laughs> เพราะว่าไม้ยูคาลิปตัสมันเป็นไม้ เอเลี่ยนเขาว่าปลูกแล้วมันจะกินไม้อื่นทำให้ไม้อื่นไม่โต ผมก็บอกว่าผมมีวิธีจัดการอยู่ผมว่าอย่างเงี้ย ที่ผมปลูกนั่นก็คือผมมีแผนอยู่ในใจ ปลูกเป็นไม้รอบเร็ว กำหนดไว้ว่า2 ปีจะต้อง เอาออกมาใช้ประโยชน์ ผมก็คิดไว้แล้วแหละ ว่าจะเอามา เผาถ่าน บางส่วนต้นไหนสวยๆโตๆหน่อยก็อาจจะเอาไปใช้ ในการก่อสร้างกระท่อมอะไรเล็กๆน้อยๆประมาณนั้น ก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราตัดต้นมันออกไป มันก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมา ทีนี้ขึ้นมาหลายต้นด้วยเราก็สามารถที่จะคัดเลือกเอาไว้ได้ โดยไม่เกี่ยงแล้วว่าจะมีต้นไม้อื่นขึ้น ปกคลุม หรืออะไรต้นยูคาลิปตัสก็สามารถที่จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาได้อย่างสบายเลย อันนี้คือยางนา ยางนาต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่เจริญเติบโตได้ สวยงามเลยอยู่ในสวนผมนี้ปลูกไปประมาณ400กว่าต้นมีเด่นๆอยู่ ไม่กี่ต้นน่าจะประมาณ10ต้นได้ แต่ว่าต้นนี้จะสูงที่สุด2 เมตรเศษ ใส่เชื้อเห็ดไปแล้ว <laughs> ปีหน้าผลจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลัง นี่ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกเกิดเอง ถือว่าผมโชคดีเลย ต้นกฤษณา ก็โตเร็วมากเลย อันนี้เป็นพะยอม ถัดไปก็เป็นยางนาเหมือนกันยางนาต้นนี้ก็สวยงาม สุดยอดมาก ตะเคียนทองตะเคียนทองนี้ก็แจ่มๆเหมือนกัน คือในส่วนนี้ ที่ผมซ่อมปีนี้ผมปลูกซ่อม ปลูกเพิ่มปลูกเสริมปลูกเติม <laughs> ในส่วนที่ซ่อมนี้เนื่องจากว่ามันตายเยอะก็จะมีตะเคียนทองแล้วก็ยางนาตายเยอะมากเลย ก็ได้เอามาซ่อมใหม่ อย่างต้นนี้ก็ซ่อมใหม่ ต้นนี้ก็ซ่อมใหม่ อันนี้เป็นยางเหียง ยางเหียงก็ปลูกไปค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ว่าที่โตสวยๆอย่างนี้มีอยู่ไม่กี่ต้น นอกนั้นบางต้นก็ยังเล็กๆอยู่ ถือว่าเป็นไม้ที่โตค่อนข้างจะช้า นี่พะยอมต้นนี้ โตเร็วเหมือนกัน แต่ว่า เสียของไปหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่าส่วนที่ เป็นยอดมัน เดี๋ยว มาดูฝั่งนี้ ส่วนที่เป็นยอดหลักมันฝ่อไป ไม่ทราบว่าโดนอะไร ทีนี้เมื่อก่อนกิ่งตัวนี้มันจะเป็นกิ่งที่ ขนานราบไปกับพื้น แต่พอยอดตัวนั้น มันฝ่อไป มันก็ยกตัวขึ้น สงสัยจะพัฒนากิ่งนี้ขึ้นมาเป็นลำต้นต่อไป ลำต้นก็อาจจะคดตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็ยางเหียงเหมือนกัน ยางเหียงต้นนี้ก็สวยงาม ยางเหียงเขาจะ ช่วงที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ก็จะเกิดต้นแตกต้นขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ เราก็มาคัดเลือกเอาว่าเราจะเอาต้นอะไร มันก็จะมีอยู่ ที่แตกต้นแบบนั้นก็จะมีต้นพะยอมด้วย ต้นพะยอมกับยางเหียง อันนี้เป็นตะเคียนทอง สวยงามเลยทีเดียว ตะเคียนทองกับยางนาที่ผมซ่อมใหม่ ผมมาเจอสาเหตุ อันหนึ่งที่ น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นตะเคียนทองกับยางนามันตายเยอะ เพราะว่า ในวันที่ผมซ่อมนั้น ผมได้มีการขุด ต้นที่มันตายขึ้นมาดู อย่างอันนี้ เป็นต้นยางนา ช่วงที่ปลูก ช่วงที่ยังไม่ถึงหน้าแล้งก็โอ้สวยงาม แต่พอเข้าหน้าแล้ง ก็ตาย ทีนี้เมื่อผมขุดดู ต้นที่ตายลักษณะของรากจะเป็นแบบนี้แทบทุกต้น แทบทุกต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกต้น <laughs> คือรากจะงอพับขึ้นด้านบน แล้วค่อยหักลงมาด้านล่างอีก อาจจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ปีนี้ผมก็เลยว่าเอาละจะให้โอกาส ยางนากับ ตะเคียนทองอีกปีหนึ่ง โดยการเอามาซ่อมลง ตำแหน่งเดิม ซึ่ง ผมก็คาดว่ามันน่าจะผ่านอยู่นะ <laughs> เนื่องจากว่าต้นอื่นๆมันก็โอเคอยู่ต้นที่รอด เพราะว่าในปีนี้ผมจะพิถีพิถันในเรื่องของราก ผมมีวิธีสังเกต มีวิธีในการ เช็คดูว่ารากมันงอหรือไม่งอ จึงได้ปลูก ตัวไหนที่ เห็นว่ารากมันงอ หรือว่าไม่แน่ใจ อันนั้นจะไม่ปลูกจะแยกออกนะครับ ทีนี้ก็ เอาต้นที่รากปกติปลูก ก็คาดว่า ปีนี้ ยังไงก็คงจะผ่าน <laughs> ดูยางนาต้นที่มันรอดมันก็สวยงามอยู่นะครับ อันนี้เป็นแถวสัก สักผมปลูกสลับกับสะเดา สะเดาส่วนใหญ่ ไม่ค่อยโต จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าต้นที่โตมันก็โตสวยงาม ผมก็ ไม่ได้ขุดดูรากมัน <laughs> ยังไม่ได้ขุดดู ผมสงสัยเลยแหละว่าไอ้ต้นที่มันไม่โตเนี่ย คงเป็นที่ รากงอรากพับนี่แหละ อย่างต้นนั้นมันก็โต อันนี้มันก็ไม่โต สักก็ปลูกจากเหง้า ในส่วนที่โตสูง 5 เมตร 6 เมตรก็มี แต่ในฝั่งนี้ ลักษณะต้น <laughs> เป็น เตี้ยๆเนาะ แต่ว่า ผมสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งอยู่ เพราะว่าไอ้ส่วนที่มันสูงๆโตๆนั้นผมโกยดินเอาจอบ ขุดดินแล้วก็กลบเข้าไปตรงโคนมัน แต่ส่วนนี้ผมไม่ได้ทำ มันเลยเป็นแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ต้นสัก โตเร็วกับโตช้า ยางนาอย่างสวยเลย <laughs> ต้นนี้เหมือนกันต้นนี้เดี๋ยวจะให้ดู ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับยางนา คือในส่วนยอด เขาจะโดนแมลงมาเจาะโดนหนอนเจาะ แต่ว่า พอมันเหี่ยว ก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแทน จะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ของยางนานะครับ ก็ ตัดหญ้าวนๆไป <laughs> อยู่ในสวน ตัดทุกวันถือว่าเป็นงานหลักงานประจำเลยทีเดียว ตัดวนไปกว่าจะเสร็จ ฝั่งที่ตัดก่อนมันก็ยาว อย่าง ในโซนข้างหน้าเนี่ย วันก่อนผมมาแหวก ผมตื่นตีหนึ่ง ผมมาแหวกตอนกลางคืนส่องไฟแหวก <laughs> สาเหตุที่แหวกเนื่องจากว่า บางต้นมันเล็กๆมันมองไม่เห็น เพราะว่าหญ้ามันขึ้นคลุม ก็แหวกออกเพื่อให้ง่ายต่อการตัดหญ้า ในส่วนที่ ไม่ได้แหวกแล้วก็มาตัดหญ้า ก็โดนเครื่องตัดหญ้าตัดขาดไป ขาดทุกวันแหละ <laughs> ตัดต้นไม้ขาดทีก็เจ็บใจตัวเอง <laughs> พันไม้ที่ผมปลูกในโซนนี้ก็10 กว่าชนิด อันนี้เป็นมะค่าแต้ มะค่าแต้นี้ก็ โตเร็วดูดีอยู่ เอามาปลูกที่หลัง ปลูกปีที่แล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี่แหละปลายฝน แต่ว่าก็รอด แล้วก็มีลำดวน ลำดวนนี่โตค่อนข้างจะช้าอยู่ ลำดวนมะค่าโมง ที่โตช้า ไม้แดง ไม้แดงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคอยู่ ต้นกล้าพันธุ์ที่มาปลูกนี่ สูงประมาณคืบเดียว ก็เอามาปลูก มันก็โตได้ประมาณนี้ นี่วันก่อน ตัดต้นไม้ขาดไป <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในดงหญ้าคา เผลอตัวแป๊บเดียวก็ตัดขาด พยุง โอ้ พยุงนี่สวยงามนะครับ พยุงสวยงามดี ขี้เหล็กผมก็ปลูก ประดู่นี่ก็มีปัญหา แทบทุกต้น ปัญหาว่ามีแมลงมากินยอด กินส่วนยอดมัน กุด ทีนี้มันก็จะแตกใหม่ มันก็อาจจะแลดู คดๆงอๆ แต่ผมเห็นว่ามันไม่เสียหายอะไรหรอก เรามาตัดออกแต่งออก เดี๋ยวมันก็พอมันโตขึ้นมันจะเซตตัว ให้ตรงเอง เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม้ต้นนี้ โอ้ผมชอบเลย มันจะเป็นร่มทั้งปี เมื่อก่อนผมตัดทิ้งตลอด สมัยที่อยู่ เป็นสวนยางพารา แต่พอปล่อย มันโตแบบพรวดพราดเลย <laughs> อันนี้เป็นต้นทองหลาง เป็นร่มทั้งปีนะครับ ผมเคยเห็นต้นทองหลางใหญ่ขนาดน่าจะ1คนโอบไม่มิด ลำต้นสูง เป็นเกือบ20 เมตร โอ้ สวยงามมาก แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเนื้อไม้มันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง อันนี้เดี๋ยวผมก็กะว่าจะมาแต่งออกให้มันโล่งๆ แล้วก็คงจะเอากิ่งมันไปชำ สามารถเอากิ่งไปฝังแล้ว เกิดเป็นต้นใหม่ได้เลย อันนี้ก็ติ้ว ติ้วก็เกิดเอง ก็พลาดตรงที่ไม่ได้มาแต่งออก เหลือไว้สักลำสองลำ อันนี้มันขึ้นมาเยอะ ก็ปล่อยไป แดงต้นนี้ก็อย่างสวยงามเลยทีเดียว ไม้แดงนี้ เป็นไม้ที่เราปลูกแล้วจะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในช่วงปีแรกเนี่ย เขาจะชอบโน้ม ลำต้นจะโน้มลงจะเอ็นลง ช่วงจะเอ็นก็คือช่วงที่แตกยอดใหม่ จะเอ็นโค้งลงทีนี้ก็ หากเราไม่มาดูไม่มา จับขึ้นดัดขึ้น ก็จะทำให้ต้นแดงของเรามันเสียทรง อันนี้ก็โน้มก็เอาไม้มา เป็นหลักพยุง ทีนี้ผมมีวิธีในการ แก้ปัญหานี้อยู่สองแบบ เท่าที่ ทดลองดู หนึ่งก็คือเอาไม้มาดาม แต่อีกวิธีหนึ่งผมเห็นว่ามันน่าจะ work กว่า คือวิธีนี้ ใช้วิธีในการ ตัดใบมันออก จากใบที่ ยาวๆก็ตัดออก ให้เหลือครึ่งหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ ต้นที่มันโน้มๆอยู่มันก็จะ ดีดขึ้นตรงขึ้น ช่วง ที่ตัดหญ้า อันนี้ผมตัดรอบที่สอง <laughs> ช่วงที่ตัดรอบแรก ต้นแดงต้นนี้อย่างสวยงามเลยแต่ว่าผมตัดขาดไป <laughs> มันก็ขึ้นมาใหม่ มันขึ้นเป็นมาเป็นสองต้น ผมยังไม่ได้มาเคลียร์ เดี๋ยวต้องมาเลือกเอาต้นหนึ่ง ประดู่ต้นนี้เหมือนกัน ตัดขาด อยู่ในแถวเดียวกันตัดขาดสองต้นรวด นี่ประดู่นี่ ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ใส่ใจ เมื่อมันโดน แมลงกัดยอดกุด เนี่ยแบบยอดตัวนี้ กล้องโฟกัสไหมเนี่ย ยอดกุดแบบนี้ มันก็จะแตก ทีนี้พอมันแตกออกมา มันจะมีหลายกิ่ง ลักษณะเหมือน ด้านล่างนี้ เมื่อก่อนมันก็โดน แมงกัดตรงนี้ แล้วก็มันแตกขึ้นเป็นสองต้น หากว่าเราไม่มาแต่งมันก็จะกลายเป็นประดู่สองนาง คือขึ้นเป็นสองลำ ก็ทำให้ ได้ต้นประดู่ที่ไม่โต เราต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ เซตตัว มันจะเซตตัวเซตลำต้นใหม่ลำต้นมันก็จะสวยงาม อย่างต้นนี้ ผมตัดหญ้าไปผมก็แต่งไปด้วย <laughs> เหลือข้างบนยังได้ไม่ได้มาแต่ง ลักษณะการแต่งก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่เหมือนกับต้นไม้ ชนิดอื่น ต้นไม้ชนิดอื่นไม่ควรที่จะไปแต่งกิ่งมันออกเยอะเกิน แต่ว่าประดู่นี้ เท่าที่ผมสังเกต ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลยไม่เป็นอะไร แม้ว่า ช่วงนี้ ต้นมันจะโค้งลง โค้งไปแบบนี้ อันนี้ไม่มีปัญหา พอลำต้นมันแก่ เดี๋ยวมันจะ ตรงขึ้นมาเองมัน เนี่ย มะค่าโมง <laughs> หาต้นสวยยาก ปลูกอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ ผม วางแผนไว้เนาะว่า จะเอาไผ่ มาใส่ ไผ่สร้างมน ไผ่สร้างไพร แล้วก็ไผ่บงหวานเป็นน้ำผึ้ง แต่ก็ภายหลังจากต้นไม้ได้ประมาณ4 ปี หรืออาจจะ5 ปี นี่อันนี้ ชอบมากเลย ต้นกระบก หรือว่าต้นเพิ่มพูน สวยงาม ทีแรกวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นไม้ขุดล้อม <laughs> เดี๋ยว โตขึ้นมาจะกล้าขุดไหม นู่นอีกต้นหนึ่งต้นนั้นก็สวยงามเหมือนกัน ทีนี้หากจะทำเป็นไม้ขุดล้อมมันก็ ถ้าวางแผนไว้ตั้งแต่เล็กๆนี้ก็ไม่ควรที่จะแต่งกิ่งมันออก ไม้ขุดล้อมมันต้องเป็นไม้ที่ แตกกิ่งก้านสาขาเยอะๆเขาจะเรียกว่าไม้ฟอร์มสวยแต่หากว่าเป็นลำต้นจะรูดขึ้นไปแบบนั้นมัน ไม่มีราคา อันนี้เป็นต้นกันเกรา เอามาปลูกซ่อมผมปลูกปีที่แล้วประมาณ40ต้นตายต้นเดียวเนี่ยตายคือตรงนี้ผมก็ปลูกซ่อมเข้าไปใหม่ รอดูว่าจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็เป็นไม้ชนิดอื่นเข้ามาแทน ก็พาชมมาพอสมควรแล้วนะ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ